สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม แม่น้องแจงกะได้นำแนวทางมาตอนมาฝากคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางของอัน เอฟ ซี เด้อค่ะ เป็นแนวทางใหม่ เพราะว่าแม่น้องแจงกะเปิดช่องใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็สิสี่เดือนวันที่ยี่สิบเก้านี่เนาะค่ะ สี่เดือนเต็มวันที่ยี่สิบเก้านี่ สี่เดือนนี่ก็สิแปดงวดเนาะค่ะเนาะ เลขแปดงวด แปดงวดนี่แม่น้องแจงกะมีเซียนใหม่แน่ เซียนเก่าแน่ มาอยู่กับแม่น้องแจงกะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่น้องแจงเปิดใหม่ก็ต้องพยายามหาเซียนใหม่ๆเข้ามา หรือว่าหาเซียนที่เพิ่นอ่าอยากมีแนวทางมาแบ่งปันเอามาลงให้เนาะค่ะเนาะ ส่วนของแม่น้องแจงนั้นแม่น้องแจงก็มีแนวทางอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เอาลงเนาะค่ะงวดนี้ แม่น้องแจงก็สิเอาของ เอฟ ซี หรือว่าเซียนเพิ่นเอามาให้แบ่งปันนี่มาลงก่อนจังซี่นะ บัดนี้แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นแนวทางของงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมเนาะค่ะเด้อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางของพ่อแดงเด้อค่ะ คุณพ่อแดงเพิ่นส่งแนวทางมาให้ค่ะ เพิ่นก็เบิ่งช่องแม่น้องแจงอยู่ YouTube แม่น้องแจงนี่แหละค่ะ เพิ่นก็เลยส่งแนวทางมา เพิ่นก็คอมเมนต์แล้วก็ส่งแนวทางมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแจงก็เลยสิเอามานำเสนอเลขเพิ่นบ่หลายโตจ้า เป็นแนวทางบนล่าง เป็นแนวทางบนล่างเด้อค่ะเด้อ ไปกลับ แนวทางบนล่างไปกลับเด้อค่ะ เพิ่นเอามาให้แม่น้องแจง เดี๋ยวแม่น้องแจงก็จะเขียนชื่อเพิ่นจักบึดกันเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ เพิ่นสิว่าคือบ่เขียนชื่อแน่มันสิว่าน่ะนะ เพิ่นว่าเป็นแนวทางบนล่างไปกลับเนาะค่ะเนาะ เขียนชื่อเพิ่นจักหน่อยก่อนเพิ่นสิว่า อ่า ให้เครดิตเพิ่นจักหน่อยจังใดก็แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อ ขอขอบพระคุณคุณพ่อแดงเด้อค่ะเด้อที่เอาแนวทางมาให้แม่น้องแจงนำเสนอต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เป็นเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวเด้อค่ะเด้อ หกค่ะ วิ่งบนล่างหกตัวเดียว แล้วก็จับคู่ หกศูนย์ หกเจ็ด แล้วก็หกสี่ เพิ่นว่าใกล้ๆมือเพิ่นสิมาจับสามโตบนให้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิมาเน้นให้ เพิ่นบอกแม่น้องแจงแล้ว บัดนี้แม่น้องแจงเตรียมโตสิลงเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ให้แม่น้องแจงแถมมาอีกโตนึงค่ะ เป็นเลขแถมมาเด้อค่ะ คันผู้ใดสนใจก็ซื้อไว้ บ่สนใจก็แล้วไปเด้อค่ะเด้อ แม่น้องแจงเอาให้เบิ่ง เป็นเลขแถมที่เขาเจ้าให้มาแบบกำลังสิออกวิดีโอพอดีน่ะนะ เพิ่นก็เลยแถมมาให้อ่ะนะ นี่จ้ะ หกหกจ้ะ เพิ่นแถมตัวนี้ล่ะ คันผู้ใดมักก็เอาไปจับเป็นแนวทาง อ่า สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ซ่อมๆเบิ่งซะก่อนก็ได้จ้ะ เพิ่นให้มามีสามหางเนาะค่ะเนาะ ก็มีหกศูนย์ หกเจ็ด หกสี่ หกศูนย์ หกเจ็ด หกสี่ แล้วก็แถมมาสุดท้ายค่ะ หกหกค่ะ บนล่างไปกลับเด้อค่ะเด้อ เพิ่นว่าใกล้ๆมือเพิ่นสิมาเน้นให้อีกเทื่อนึงเป็นสามโตเด้อค่ะ หรือว่าสองโตล่างเพิ่นก็สิมาเน้นให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกแม่น้องแกงว่าจังซั่นแม่น้องแกงก็นำเสนอจังซี่คือกัน ก็มาอธิบายให้ เอฟ ซี ฟัง จังไดแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้แม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ อยู่กับช่องแม่น้องแจง แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อแดงเด้อค่ะเด้อที่ส่งเอ่อแนวทางมาให้แม่น้องแจง มาแนวทางมาแบ่งปันแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ คันเพิ่นบ่มีคันเพิ่นบ่ส่งมาก็สิบ่มีแนวออกก็นะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นให้ก็เอาโลดละเนาะ <laughs> เพิ่นว่าเอาเอาไปออกลองเบิ่งลองเบิ่งก็ลองเบิ่งเพิ่นอาจจะไปเป็นเซียนอยู่ช่องอื่นหยังหรือว่าใส่นามปากกาอื่นหรือว่าใส่ชื่ออื่นแม่น้องแกงก็บ่รู้นะเพิ่นส่งมาให้แม่น้องแกงจังซี่แม่น้องแกงก็เอาจังซี่คือกันนั่นนะ <laughs> เพิ่นเขียนมาให้จำนี้ล่ะค่ะจังไดแม่น้องแกงก็ขอขอบพระคุณอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะอ่า แนวทางนี้ใส่หยิบจับสลากกินแบ่งเด้อค่ะแม่น้องแกงก็เอานำมาให้เบิ่งช่องแม่น้องแกงก็เปิดรับเปิดรับพุ่นเด้บ่แม่นเปิดรับค่ะแม่ช่องแม่น้องแกงก็สิมีเซียนใหม่ๆมาให้เบิ่งเสมอเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่น้องแกงเปิดใหม่ เอฟ ซี ก็สิได้เข้าใจว่าแนวทางมาแต่ไสเป็นของผู้ใด เพิ่นเอามาให้แม่น้องแกงก็คือบ่เคยได้ยินชื่อเซียนต่างๆแน่อาจจะบ่เคยได้ยินค่ะเพราะว่าแม่น้องแกงก็ นี่ค่ะงวดที่แปดค่ะงวดนี้ค่ะเขางวดที่แปดพอดีพอดีค่ะ คันแม่นกับแปดงวดกับแปดสูตรเนาะค่ะเนาะคันแม่นเป็นสูตรคันแม่นเลขสูตรของแม่น้องแกงกับแปดสูตรพุ่นล่ะค่ะสูตรละงวดละงวดละงวดมันก็บ่แม่นเนาะสิบห้ามื้อแม่น้องแกงก็จักสิเอาอันอีหยังมาลงแน่นั่นนะเดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้องแกงสิเอาอัน เลขกันวิ่งของแม่น้องแกงมามาจับคู่ให้เด้อค่ะเด้อมื้ออื่นแม่น้องแกงสิเอาเลขกันจับคู่แม่น้องแกงมาให้ที่ว่าแม่น้องแกงปล่อยไปแล้วนะ ปล่อยอันเลขวิ่งไปตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะเนาะแม่น้องแกงวิ่งสองกับหกเนาะเดี๋ยวแม่น้องแกงสิเอามาลงให้มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สิก็ไปถามเบิ่งอาจารย์อ่าบางเทื่อ อาจารย์น้อยคนมักเลขก็อาจจะเอามาลงอีกจักเทื่ออยู่ดอกคันอันทักไปหาเพิ่นอยู่เด้เพิ่นก็บ่ปากบ่ติงกันนะ <laughs> แม่น้องแกงก็สิไปขอแนวทางเพิ่นมาลงคือเก่านะคะซ้อมๆซะเกินนะคะแม่น้องแกงก็ไปพยายามหาเซียนหา เอฟ ซี ที่เพิ่นมีแนวทางมาแบ่งปันมีสูตรมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะ ที่แม่น้องแกงสินำมาเว้าให้ฟังว่าช่องแม่น้องแกงเป็นจังซี่เป็นหยังคือมีแบบนี้คือมีแต่เซียนใหม่แท้เพราะว่าแม่น้องแกงเปิดช่องใหม่ค่ะ สี่เดือนสิเข้าวันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะเด้อบอกไว้ก่อนแม่น้องแกงลง YouTube ครั้งแรกวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมก็ไล่ไปเบิ่งที่หลังมีนาแล้วก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยก็สี่เดือนสี่เดือนพอดีจ้าสี่เดือนก็สิแปดงวดเนาะเดือนนึงมีสองงวดจังซี่นะก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ก็มีอาจารย์มามีเข้ามีหลุดเฮาก็ให้โอกาสเพิ่นเพิ่นก็อยู่นำแม่น้องแจงผู้ละงวดสองงวดสามงวดก็ว่ากันไป ผู้เพิ่นบ่ส่งมาอีกก็แล้วไปจังซี้นะแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณที่เคยส่งมาให้คันมีแนวทางก็ส่งมาแบ่งแม่น้องแจงแม่น้องแจงก็เอาคือเก่า <laughs> อันถืกบ่ถืกกันแม่น้องแจงก็บ่รู้เพราะมีผู้ใดรู้ดอกค่ะของพวกนี้มันบ่มีฮากเพิ่นก็เฮ็ดเต็มความสามารถเพิ่นคือกันก็เพิ่นสิเอามาแบ่งปันผู้ใดสิอยากมาเสียชื่อเสียงเจ้าของเนาะเพิ่นก็อยากมีชื่อมีเสียงคือกันจังหวะมันเข้าเฮ็ดจั่งใดมันก็เข้าค่ะเลขเชื่อโลด <laughs> คันมันสิบ่เข้าเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่เข้านี่แหละจ้ะแนวทางของคุณพ่อแดงเนาะค่ะเนาะสามหางค่ะมีแถมตัวหนึ่งนะคะเด้อสามหางบนล่างเท่านั้นนะคะตัวเลขไม่เยอะไปกลับค่ะก็มีหกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ดเนาะค่ะเนาะแถม หกหกค่ะวิ่ง หกตัวเดียวเท่านั้นนะคะ แนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลแม่น้องแจงก็เอามาเว้าสู่ฟังอะนะ <laughs> สิเป็นจั่งใดแบบใดก็จังค่อยติดตามเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่กับแม่น้องแจงดีโดนบ่แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี หรือว่าอ่าพ่อแดงเนาะค่ะที่ส่งแนวทางมาให้แล้วก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงที่อยู่กับแม่น้องแจงมาเด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วก็จังใดจังใดก็ให้แม่อ่า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนหรือว่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาเจอ YouTube แม่น้องแจงนี่ก็มาเบิ่งแม่น้องแจงก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าให้อันมีความทุกข์ความยากเด้อค่ะอันใดก็อันใดก็ให้อันมีแต่แนวสิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้แม่น้องแจงก็มาเว้าส่ำนี้ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ